เวลาที่เรามีอาการอะไรเรื้อรังโดยที่เราไม่รู้เหตุนะหรือว่าเราเป็นอาการนี้มานานมากแล้วเป็นมาเป็นปีแล้วนะคะแต่อยากให้เราลองเหมือนคล้ายๆถอดจิตออกมามองเห็นตัวเองอะนึกภาพเหมือนเราเป็นคนดูอะค่ะแล้วเรากำลังดูหนังเรื่องที่เรากำลังเล่นเป็นตัวเอกอยู่อะ เวลาที่เรามองตัวเองแบบนั้นอะเราจะเห็นหมดเลยค่ะว่าเฮ้ยเราวนอยู่ในวังวนเนี้ย มานานเท่าไหร่ละ คนเรามันต้องมีจุดนี้นะคะจุดที่แบบเฮ้ยเราเบื่อแล้วเราไม่เอาแล้วอะเราอยากหลุดออกจากวงจรนี้แล้วอะพอเราเห็นนะคะเราถอดตัวเองมาเป็นคนดูเราจะรู้แล้วว่าเอ้ยเราตกหล่มเดิมๆอะหล่มนั้นอะคือหล่มอะไร หล่มความกลัวหรือเปล่าหล่มโฟกัสผิดที่หรือเปล่าหล่มกิจวัตรที่เรายังไม่ทำให้ดีหรือเปล่าหล่มความเชื่อมั่นที่เราไปฝากไว้กับคนอื่นหรือเปล่าหล่มบรรยากาศพลังงานแวดล้อมหรือเปล่า เรายังไม่พาตัวเองมาอยู่ในที่ที่บรรยากาศหรือพลังงานดีๆหรือเปล่าเนี่ยพอเราเห็นหล่มเราจะมีปัญญาแล้วค่ะพอเรามีปัญญาเราจะรู้ว่าเราต้องเปลี่ยนตรงนี้นี่เอง นะคะ